วันนี้เรามีเรื่องราวของการดูลายมือ หรือศาสตร์การดูลายมือมาฝากกันอีกเช่นเคย โดยวันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวจากหมอดูชื่อดัง อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของเส้นลายมือ เส้นกากบาทกลางฝ่ามือว่ามีแล้วจะดีหรือไม่ดีอย่างไร เส้นกากบาทกลางฝ่ามือความหมาย คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือไม่ว่าจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือมีทั้งสองฝ่ามือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของผู้มีเหตุมีผล ชอบที่จะสอนและให้ความคิดเห็นกับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการทางด้านด้านหนึ่งเส้นลายมือเส้นลายมือผู้ที่มีมักมีจิตใจหนักแน่น และมีจุดยืนของตนเองยิ่งอยู่ในบุคคลที่มีความเข้มแข็งอยู่แล้วจะยิ่งชอบค้นหาแสวงหา กากบาทนั้นยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งดี เราเคยเห็นในลายมือของวูดดี้เป็นกากบาทกลางฝ่ามือใหญ่มากๆ จึงไม่แปลกที่วูดดี้ได้1 ใน 100 ผู้ทรงอิทธิพลต่อสื่อในภาคเอเชีย ลองปั้นใครหรือช่วยเหลือใครคนนั้นย่อมไม่ธรรมดา และเช่นเดียวกันถ้าผู้มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใดก็โดนทำโทษเช่นเดียวกัน ก็เรียกว่าเป็นเส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่งทางพระเขาเรียกว่า เส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้วบางที่ยังหมายถึงคนระลึกชาติได้ด้วยความรู้สึกจึงยังต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่ครู บางคนไปเป็นหมอรวมทั้งหมอดู เพราะยังหมายถึงซิกเซนลางสังหรณ์ได้ด้วยบางคนที่เชื่อเรื่องมีองค์หรือคนทรงเจ้าที่มีองค์ในอยู่ในตนเองตามที่บุคคลนั้นเคารพนับถืออยู่จึงตั้งชื่อตามสิ่งที่ตนเองเคารพบูชา และคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอด ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเองหรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่ามีพระเกศคุ้มครอง บางท่านมักจะพูดจาตรงๆไม่อ้อมค้อมมักจะชอบอยู่กับป่ากับเขาหรือปลีกวิเวกได้ดี ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของผู้นั้นอีกที ถ้าสำหรับไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงควรมีทั้งสองข้างจึงจะดี ถ้ามีข้างใดข้างหนึ่งจะมีนิสัยไปทางนั้น เช่น ถ้าผู้ชายมามีเส้นกากบาทข้างซ้ายนิสัยมักจะหนักไปทางหญิง คือเรียบร้อยและเช่นเดียวกันผู้หญิงมักมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือทางข้างขวา มักใจร้อนกล้าหาญนักรบ รักความยุติธรรม นิสัยจะละม้ายคล้ายผู้ชายเลยส่วนใหญ่ลายมือที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือจะเชื่อมทำให้ดูเป็นลายมือที่ขาดอยู่แล้ว แต่มีสติมีปัญญากล้าคิดกล้าตัดสินใจ ในช่วงเวลาที่จะต้องใช้ความร้อนหรือความกล้าหาญก็จะใช้เป็น และเวลาที่จะเย็นก็จะเย็นโดยเป็นเหมือนน้ำแข็งเลย แต่มักจะมีปัญหาเรื่องความรักได้สำหรับบางคนที่มีความอ่อนไหวในรักมากๆ จะคล้ายรำคาญหรือระแวงเรื่องความรักได้ง่ายทำให้หลายคนไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักก็มี แต่ไม่ทุกคนไป แต่สำหรับคนที่มองข้ามกลับอยู่ได้ และมีความสุขในเรื่องความรักเส้นกากบาทกลางฝ่ามือคือเส้นสัมผัสที่6หรือคนช่างสังเกตถ้าใช้นำไปสอนใครหรือเป็นห่วงใครได้ดี แต่ถ้านำมาใช้กับตนเองโดยเรื่องความรักถ้าไม่ตลกนำหรือหัวเราะนำก็จะกลายเป็นคนหวาดระแวงได้ง่าย เช่น ความฉลาดนำไปสังเกตความประพฤติจับผิดแฟนคนรักก็จะชอบจับผิดทำให้หลายคนอยู่กันไม่ได้แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะมองแล้วนำมาปลง มองข้ามเรื่องเล็กเรื่องเล็กน้อยของคนรักก็จะไม่หวาดระแวงกลับกลายเป็นเอาใจเก่ง มีความสุขดูแลครอบครัวเป็นจงมองง่ายๆหรือสังเกตง่ายๆจากหมอดูบางท่านที่ล้มเหลวเรื่องความรักอยู่ตลอดทั้งๆที่เป็นคนดังและฉลาดและเป็นที่ปรึกษาให้กับใครๆตลอด เพราะเกิดจากความฉลาดและช่างสังเกตเกินจนเกิดเป็นความกลัวทั้งๆที่รักคู่ครองของตนเองมากๆ แต่พอเกิดช่องว่างระหว่างจิตใจ จะเกิดเป็นหลุมดำขยายความคิดมากอยู่ตลอด แต่สิ่งแก้ไขคือคิดบวกมองโลกด้านดีจะมีแต่ความสบายใจออกมา ทำให้พูดแต่สิ่งที่ดีและน่าฟังคนอยู่ใกล้ตัวก็มีความสุขไปด้วยและรักกันนานๆ เห็นถึงความหมายของคนที่มีความช่างสังเกตหรือยัง ถ้าไม่รู้จักนำไปใช้ให้เป็น สิ่งที่มีก็เป็นดาบสองคมได้เช่นกัน